ทำยังไงดี ลูกสาวดิฉัน มันไม่ได้ท้องนะคะ อันนี้พุง พุงอ่ะ หนูลูก หนูไว้พุงแล้วมาม่าทำไงดีลูก คุริแสนน่ารักคุณหนู slender ของมาม่า ว้าย ทักว่าพี่พุงก็ไม่ได้ด้วย โมโห มาม่าขอโทษลูก beauty standard เราไม่ได้เนาะ เราต้อง real size beauty นะลูกเนาะ เราต้องอ้วนอย่างมีความสุขใช่ไหมคะลูก โอ้ย ทักพุงไม่ได้ค่ะไม่พอใจ โอ้มาม่าจะทำยังไงกับหุ่นหนูเดียวลูก มาม่าเปลี่ยนอาหารให้หนูเป็น fit and firm แล้วนะ หนูไปกินอาหารเปียกเยอะใช่ไหมลูก เนี่ย <laughs>